สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์ครับ วันนี้เราอยู่กับรถ FORTUNER นะครับ Sigma 4 2.8 นะครับคันนี้คันที่53นะครับติด TV DIGITAL WIIO นะครับ2เสา2 tuner แล้วก็WiFi ARES 2เสานะครับคันนี้ติดกล้องรอบคันด้วยนะครับ เป็นจริงๆติดจากร้านอื่นมานะครับเป็นของยี่ห้อ WIIO แต่ว่าตั้งค่ากันไม่ถูกต้องนะครับผมก็ต้องรื้อระบบ ตั้งค่าปรับองศาใหม่หมดเลยนะฮะ เหมือนติดตั้งกล้องใหม่เหมือนกันนะครับโอเคนะครับ โดยปกติก็ไม่ได้รับแก้ไขงานนะครับเพียงแต่ว่าในเคสนี้กรณีพิเศษนะฮะ
คุณจอยนะมีเหตุการณ์ระทึกนะคะมีรถ
โอเค นะครับ เดี๋ยวเราลองเรื่องของกล้อง360องศาก่อนแล้วกันนะครับ การใช้งานนะครับใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ จะขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ
เสียหายไปทั้งหมด4คันด้วยกัน
ภาพของเราเป็น HD นะครับ 1080p เลยนะครับ ไม่มีอาการหน่วงของ frame rate ช้าไม่มี frame rate ตกนะครับ ให้สังเกตมอไซค์ที่วิ่งไปวิ่งมานะฮะ
จอยไปไหนคะเนี่ยแต่งตัวสวยทำผมสวย
เดี๋ยวผม on ไว้ให้นะครับนี่ฮะ
กับคุณอเล็กใช่ไหม
เดี๋ยวสักพักจะมีรถวิ่งมาจากข้างหลังผมนะครับเดี๋ยวให้ดูว่า จะไม่มี frame rate ตกเลยนะครับ ไม่มีอาการช้าของกล้องนะครับเห็นไหมฮะ จะ smooth มากนะครับปกติเลยนะครับ แล้วก็กล้องจากด้านข้างนะครับ ไม่มีอาการบิดเบี้ยวนะครับ มองเห็นบันไดนะครับผม แล้วก็ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ ตัดเป็นกล้องหน้านะครับแล้วก็ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับตัดเป็นกล้องหลังเห็นไหมฮะ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ ตัดเป็นกล้องหน้านะครับ ก็ผมปิดไฟผ่าหมากก่อนนะครับ ต่อไฟเลี้ยวซ้ายนะครับกล้องซ้ายขึ้นครับว่าชิดบันไดแค่ไหนนะครับตบไฟเลี้ยวขวานะครับเห็นไหมฮะ ได้ปกตินะครับแล้วก็เดี๋ยวผม test ระบบนะครับว่าไม่มีการ hang ไม่มีการค้างนะครับวิธีการคือกดไฟผ่าหมากครับ เสร็จแล้วตบไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับ กดไฟผ่าหมากออกครับ นะเป็นกล้องขวาทันทีนะครับซ้ายทันทีนะครับปกตินะครับ กล้องบางยี่ห้อนะครับทำแบบนี้ค้างครับ ผมบอกไว้เลยนะครับทำแบบนี้ค้างแน่นอนนะครับถ้าระบบไม่เก่งจริงนะครับลองดูนะครับอีกทีนะฮะกดไฟผ่าหมากค้างไว้นะครับ ตบไฟเลี้ยวขวาไว้ครับ แล้ว กดสวิตช์ไฟผ่าหมากออกครับ มันจะต้องตัดเป็นกล้องขวาทันทีครับกล้องบางยี่ห้อผมใช้คำว่าบางยี่ห้อนะครับแต่จริงๆเป็นกันทุกยี่ห้อเลยฮะค้างครับ โอเคนะครับ คันนี้ใส่เป็น TV DIGITAL เป็น WIIO นะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกเมื่อกี้กล้องรอบคัน360องศาเป็นของ WIIO นะครับนี่นะครับ2 tuner 2เสารุ่น W2 นะครับ เน้นดูทีวีนะครับ แล้วก็ WIFI ARES นะครับ2เสารุ่นปี 2016 นะฮะเดี๋ยวให้ดูเรื่องของ WIFI ARES ก่อนนะครับ TV DIGITAL ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะฮะ กดนะครับปึ๊บ นี่ครับนี่หน้าจอเมนูใหม่ครับปี 2016 ซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับถ้าไม่ใช่แบบนี้แสดงว่าเป็นซอฟต์แวร์รุ่นเก่านะครับ ซอฟต์แวร์รุ่นนี้เหนือนะครับเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะคือว่าปล่อยสัญญาณ WiFi AC ออกมา 100% นะครับ WiFi AC ถามว่าวันนั้นถามว่ามันคืออะไรนะครับ WiFi AC เนี่ยนะครับ มากับเทคโนโลยี iPhone นะครับรุ่นที่เป็น 5S ขึ้นไปนะครับผมทำให้สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยรับส่งได้แรงกว่าปกตินะครับ เดี๋ยวผมเอา มือถือต่อให้ดูนะครับนี่ไม่เคยต่อนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์นะครับ ให้ตรงกับ SSID นะครับ ก็เปิดไปแล้วครับปั๊บอย่างนี้นะครับ นี่ครับ สัญญาณนะครับเป็น HD เลยนะครับนี่ขนาดต่อผ่าน AV นะครับ แล้วก็จอนะครับไม่อ้วนนะครับไม่อ้วนก็คือว่า ไม่มีว่าสเกลบิดเพี้ยนนะครับตัวหนังสือไม่คมนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับรองรับ iOS 10 แน่นอนนะครับเพราะเขาได้รับสิทธิบัตรถูกต้องจาก Apple นะครับแล้วก็ YouTube ครับ ดูได้เลยนะครับไม่ต้องใช้แอปอื่นนะครับ หลายๆบริษัทนะครับไปลองดูนะครับต้องใช้แอปอื่นนะครับคุณภาพเสียงก็ไม่ดีนะครับ เปิดให้ดูเลยครับเปิด YouTube เลยครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้ผมให้ดูระดับวอลลุ่มก่อนนะครับ นี่อยู่ที่ครึ่งหนึ่งเห็นไหมฮะ ผมเร่งแค่นี้นะฮะ20กว่า เร่งวอลลุ่มอย่างเดียว
เฮ้ย กระตือรือร้นหน่อยสิเฮ้ยเอา
ผมเร่งเต็มก็ได้แล้วก็เร่งลดวอลลุ่มที่นี่ออก
วิ่ง
เห็นไหมฮะ คือถ้าโดยปกติเนี่ยนะครับไอ้ Wi-Fi รุ่นทั่วไปนะครับมาเปิดแบบนี้นะฮะเปิดวอลลุ่มเนี้ยเต็มแต่วอลลุ่มที่ลดเนี่ย ต้องเปิดระดับ30ถึงจะได้ยินนะฮะไปลองดูนะครับว่าผมพูดจริงหรือเปล่านะครับถ้าชิปเสียง True HD ต้องแบบนี้นะครับผม ก็ประโยชน์นะครับนอกจากการดู YouTube นะครับ ก็ยังมีเรื่องของการดูทีวีออนไลน์นะครับในกรณีที่เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ รับ สัญญาณได้ของ TV DIGITAL นะครับเห็นไหมฮะ สัญญาณออกมาเป็น HD ตลอดนะครับไม่มี ตัดเป็น 3G ก่อนแล้วค่อยมา 4G ไม่มีนะครับตัดเป็น HD เลยนะครับเพราะเรื่องของการส่ง ข้อมูลเนี่ยจะเร็วกว่า Wi-Fi ปกติเยอะเร็วกว่า BGN นะครับ ตัวนี้ก็ เราสามารถตั้งระบบนำทางได้นะครับผมใช้เป็นระบบนำทางออนไลน์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับลูกค้าอยากได้งานติดตั้งแบบนี้นะครับ โทรหาเรานะครับใต้คลิปนะครับจะหรือจะ ทักไลน์นะครับทัก Facebook มาก็ได้โทรหาที่ร้านก็ได้นะครับ ลองดูครับคันนี้คันที่53ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ